สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:30 11:30นี่วันนี้เนี่ยต้องไปหา PJ นะฮะเรานัด PJ ไว้เที่ยง แต่เมื่อเช้ามันทักมาว่าพี่ตรงเวลาไหม ไม่น่าตรงแล้วว่ะขออนุญาตขับรถก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันที่อีเกียนะไปดูฝั่ง PJ ดีกว่า PJ ทำอะไรอยู่ไม่รู้
อันนี้คือชุดที่เราจะเตรียม ไปตอนถ่าย ตอนนี้ผมเชื่อไหมว่าผมไปแบบโล่งๆว่าผมยังไม่รู้อะไรเลย ว่า คลิปมันออกมาเป็นยังไง มาแต่ละที่แบบไม่เคยคิดอะไรกันเลย GELBOYS มีความแปลกนิดนึงทั้ง4คนเลยแบบ สไตล์ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แบบไม่เหมือนกันเลยสักคนอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ด้วยกันมันก็ไปกันได้อะ แล้วเวลาไปออกงานอะ หรือว่ามีสัมภาษณ์อะไรเงี้ย จะชอบเกี่ยงกันพูดอะเป็นอะไรไม่รู้แบบคนที่โดนพูดเยอะที่สุดจะเป็นเลออนเพราะว่า ผมพี่นิวพี่ไปอะแบบ ถ้าเกิดพูดหรือว่าอะไรเยอะๆเนี่ยแบบไม่เอาละตาลอยแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลออนก็สงสารเลออนอยู่ครับเดี๋ยวผมต้องรีบไปหาพี่นิวแล้วครับเดี๋ยวเจอกันครับผมเดี๋ยวถ่ายให้ดูบ๊ายบาย
ตอนนี้ก็คือ ผมก็ถึงแล้วนะเป็นที่เรียบร้อยแสงมันย้อนจังถึงแล้วจะมาโทรหาพีเจกันดีกว่า ฮัลโหลอยู่ไหนอะ
เออบร
อยู่ไหนอะ
ถึงแล้วอ่ะ
ถึงแล้ว
เอา พี่บอกเลทอะผมก็เลยออกช้า
โอ้พีเจนี่ขนาดกูเลทแล้วนะ
แล้วผมไม่รู้ผมนึกว่าครึ่งชั่วโมงเลยอะ10 นาทีถึงไหม
แหม
10 นาที10 นาที
โอเคโอเคโอเค
ไม่จ้าไม่จ้า
ไม่พูดเยอะเดี๋ยวรอพีเจมานะครับ
ถึงเมกาบางนาแล้วนะครับผมกำลังจะเดินไปหาพี่นิว ไกลใช้ได้อยู่เลทมานิดนึงแต่ว่า ไม่เป็นไรครับพี่ของเรารอได้เดี๋ยว ไปดูเลยครับว่าจะไปวันนี้จะไปทำอะไรและผมก็ได้เจอเขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ว่าไงพี่ชาย ฮะ
นายกูกี่โมง
นัดเที่ยงครับ
แล้วนี่กี่โมง
เที่ยงครึ่งเวลาสวยๆครับผมเจอพี่นิวเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรากำลังจะไป
ไอสเกต
ไอสเก็ตกันพี่เล่นเป็นปะ
เป็นกูเคยหัวแตกด้วยไอสเก็ตด้วยนะเว้ยตอนเด็กตอนป.6
เหรอ
แอบหนีพ่อไปเล่นไอสเก็ต ที่สยามดิส ทันปะ
ไม่ทัน
ไม่ทันละไม่ทันละ
ผมเล่น
มึงห่างกับกู2 ปีมึงจะเอาอะไรไม่ทัน
ผมอยู่เชียงใหม่
อ๋อมึงอยู่เชียงใหม่ขอโทษเพื่อนกูแม่งหมุนตัว
เฮีย ทำงานกินเค
ที่เคยเห็นแบบหมุนตัวปะ
ย
หมุนตัวเอาไอ้รองเท้าเตะหัวกูปัก
แตกเลยเหรอ
แตกแดงเลยไอสเก็ตแดงเลยหลังจากนั้นปิดเลย
แต่ก็ยังไม่เข็ดก็ยังเล่นอีก
เคยไม่เข็ดที่โดนเยอะนะ กูแตกไป3 รอบหัว
ไอสเก็ตนะ
ไม่ไอสเก็ตรอบหนึ่ง
อ๋อ
หัวนี่คือ วิ่งแข่งกับเพื่อนตอนอนุบาลเข้าไปอนุบาล อาทิตย์แรกกูวิ่งแข่งกับเพื่อนไปห้องน้ำไปห้องน้ำเสร็จปุ๊บสะดุดขาตัวเองหัวกูพุ่งไปในสะโพกปักลงไปเลย อีกรอยคือ อากูกูพาข้ามถนน แล้วก็เดินลากตอนเด็กอ่ะ
อ่า
เดินจับมือ กูก็สะดุดขาตัวเองปักแล้วก็ลากไปกับฟุตบาทปัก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 
อ่า
แตก
เออเฮียเขาไม่
เขาก็ไม่รู้เขาก็ปัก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 ไปเรื่อย
เราเขาก็จูงวิ่งกันนะ
คือตัวกูเล็กมากมันก็อยู่เงี้ย
อ่า
สัมภาษณ์ผมกำลังฝึกเป็นพิธีกรอยู่นะ
อ่า
ช่วงนี้ทำอะไรบ้างครับคุณพีเจ
ผมไม่ทำอะไรเลยนอกจาก GELBOYS อ่ะผมไม่มีอะไรทำเลยเรียนผมก็ปิดเทอมละ
เดี๋ยวนะขอโทษนะปกติเปิดเทอมมึงก็ไม่เรียน
อืม
แต่ช่วงนี้ดวงมึงไม่ค่อยดีนะมึงรู้ตัวปะ
ทำไมอ่ะ
เอ้า
เหรอ
อาทิตย์นึงมึงโดนอะไรบ้างอาทิตย์ที่ผ่านมารถชนประตูหนีบผ้าม่านตกใส่หัว เต้นเต้นอยู่ล้ม มือฟาดมึงจำได้ไหมวันนั้นอะ
จำได้
ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ดวงมึงตกนะ
เออมือผมเพิ่งวิ่งแล้วมือฟาดเนี่ยเพิ่งได้แผลมาเนี่ย
นี่มันเป็นข้อพิสูจน์นะว่าต่อให้มึงไหว้พระกี่วัดอะมันก็ไม่ได้ช่วยมึงหรอกนะ
เฮ้ยแต่ผมมีความสุขนะเว้ย
แต่ถ้าเจลบอยประสบความสำเร็จได้เพราะว่า
เพราะว่าผมส่วนหนึ่งอะ จริงๆผมเคม
ก็เปลี่ยนแผนอีกแล้วเพราะว่า เขามีแข่งไอซ์สเก็ต เลยเราก็โอเคไม่เป็นไรแต่ว่า เราจะไปเล่นตู้เกม
ตู้คีบ
ตู้คีบที่มึงด่าว่าแก่อะพีเจกูว่ามันผิดที่มึงเอาจริง กูว่ามันผิดที่มึงมันผิดที่มึงกูว่าดวงมึงอะไม่ดี
ไม่ได้ที่ผม ดวงผมดี
ก็ตอนนี้นะครับผมกับพีเจจะมาดวลบาสกัน เดี๋ยวมาดูว่าใครได้เท่าไหร่แต่ต้องตั้งกล้องแถวๆนี้หน่อยนะเพราะว่า ไม่มีที่
บาสติดอีก
สรุป แพ้พีเจมันอ่ะวอร์มแล้วอ่ะไปมึงอ่ะปัดไป เอ๊ะหลายพันว่ะพวกเรา
มา เรามาดู ตัวตึงสวนกุหลาบนะครับ จากอดีตที่เคยร้อนแรง เน้นๆ
อุ้ยแล้วมันทำได้ยังไงวะ 9,900 อ่ะ
มานะฮะทำลายสถิติหรือเปล่า
8,300
เหยียดแค่
ไม่ได้ เจ็บเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
สถิติใหม่เหรอ
ใช่ตีใหม่เหรอ
เหยียด
เด็กแว้นเก่าเด็กแว้นเก่า
ไอ้แว้นเก่า
ดูท่าขึ้นมอไซค์ก่อนท่าขึ้นมอไซค์มันต้องแบบว่า
มานะฮะเดี๋ยวเรา ถ้าขึ้นมอเตอร์ไซค์เป็นไงถ้าขึ้นมอเตอร์ไซค์
คือเราขึ้นปกติไม่ได้นะเราต้องขึ้นแบบ
เอานะ
แล้วก็มันจะมีท่าสมมติว่าถ้าเราขึ้นความเร็วแล้วหมอบก่อน
ต้องบอกอ่ะ
หมอบเสร็จยก
ยกขาด้วย
ขานี่หมอบ
เย้
สับเกียร์ปักปัก
แล้วมันทรงตัวได้เหรอพี่
ได้
ได้ตั๋วกันมาเยอะพอสมควรนะครับ เรากำลังจะไปเล่นคีบตุ๊กตากัน
เฮ้ย
อุ้ย
กูไม่มีพรสวรรค์เอาจริงอ่ะ ไป
ขอลองนี่
มึงคีบอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าเล็งพลาดเขาเรียกว่าให้มันรู้จุดก่อน ตอนนี้นะครับ เล่นเกมเสร็จแล้วเดี๋ยวกำลังจะไปหาไอติมกินกันไปกินข้าวที่ซูชิโร่
ไป เราจะไปซูชิโร่นะครับทุกคน
โอเคครับผม
แล้วมา ดูว่าวันนี้จบกี่บาทอ่ะมึงเดาว่าวันนี้มึงจบกี่บาท
ผมว่าผมอะ200อะ กินนิดเดียวอยู่ละ
กูอ่ะผมว่าผมจบ700
ไม่ผมว่า1,500
กูนะ
เออ ผมว่า1,500ว่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน
ตอนนี้ก็อยู่ในร้านแล้วนะครับ เฮ้ยกินไม่ได้เอาปะ
ไม่เอาพี่
ไม่เอา ออกมา
เนื้อมันดีจริงๆนะมันแบบ เนียนอะ จบเลย และมีอีกหนึ่งเมนูประจำที่ผมชอบกินประจำเวลาที่มาซูชิโร่
อีจะได้กินไหม
อูนางิครับพิเศษ น่ากินมาก
ตัดเลี่ยนหน่อยด้วย แซลมอน
เนื้อดีมาก
ไอ้ตับ ก่อนได้ก่อน
อะไรบะหมี่อ่ะ
เป็น เขาเรียกว่าตัวจบ ต่อด้วย ราเมง ตอนนี้มานั่งดูกันว่า เท่าไหร่
แล้วจะมีราเมงหนึ่งชามด้วยครับ
ครับผม748นะถือว่า โอเคนะเพราะตอนแรกบอก700มาดูของชายคนที่บอกว่า200 บาทอ่ะ
ชำระ550 บาท ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
550 บาท
550เมื่อกี้นะครับยอดของผม740 บาท
ของผม550
ผมไม่ต่างเยอะนะแต่ ของชายหนุ่มคนนี้เขาก็
ใช้ได้อยู่ ตาม feel
เกินตาม feel โอเคก็วันนี้นะครับ ผมนิวครับกับพีเจแล้วก็ต้องไปละเพราะว่า หมดเวลาของพวกเราละ
เราไม่กินของหวานเราจะไม่ไหวแล้ว
เราไม่ไหวแล้วเราอิ่มมากก็โอเคครับแยกย้ายกัน มีโอกาสเดี๋ยวเจอกันอีก See ya.
บ๊ายบายครับ